ถ่ายวิดีโอ
ครับสามสองหนึ่งอันนี้เต็มตัวครับ
เขาบอกข้างในยี่
สามสองหนึ่งโอเคครับ
เจ้าดีเนาะ
สาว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  โอ้ใจสุดโหลด
แล้วก็
ของบ่ได้ขายแม่นบ่ บ่มื้อนี้หยุด ครับ
ยอดผูกแขน ในวันนี้นะครับ เป็นยอดที่นะครับ มีความทางเจ้าภาพมีความภาคภูมิใจมากนะครับขอกราบขอบคุณเป็นอย่าง
เอาเบียร์โอ้เอาอย่างเอาเบียร์ไม่ตอบจะเอาไปแล้วเมายังค่ะ เมาโห
Chaykaporn นะครับผมท่านอาจารย์เอกพลนำประการนะครับสำนวนป่าฝน
จัดไปไอ้
ฟังแล้วย่ำใดก็
ขายต่อบ่
นะครับอยาก
ไปเอาไปขายต่อเด้อ
เนาะเอาเดี๋ยว
มันบังคับในล่ม
พิเศษนะครับเจ้าภาพเอง
เห็นกล้องก็ได้เลย
คือรอแท้วะนี่จำเกือบไม่ได้
ครับพี่
หน้าร้านข่อย
ขอผมมาแก้
ถามมันเขาเนี่ย
นั่นนะเด้อ
จำดินไม่ได้วะคนรอ
รอขนาดเลย
ว่าจำเราไม่ได้วะ
มาแล้ว
จำเป็นครับผม
ลมเอ้ยลม ต้องกันเอาพัดห่วง ลมเนื้อผ้า เบาเบา แต่ความเหงาเข้าใจเหงาใครลงยกขึ้นมาปวด มาแต่งหน้า ที่จะ สวยสวยตั้งไว้ลำ มาพบทุกคน ขอบคุณ เส้นตัวของเราหน้าเวทีนะจ๊ะ เจ๊เจ๊ เต้นสิลมนะ เต้นสิลมตั้งหัวได้หรอเต้นสิลม ให้มันสุขใจเองก็ขออภัย อย่าให้อย่าด่า ทินทาอดภัยขอให้สุขใจสักวันเถิดนะ รู้หัวตลอดเวลา แค่แค่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานลายไม่ตายแน่แน่มันมีงานแก้ความสุขสัน
โอ้บอสิอะ ลายลายเมื่อยตายแน่แน่ เอาให้มันงามๆหน่อยคนไทยเดี๋ยวจะเศร้า
วันนี้ บอแมนถามว่าวันนี้มีความรู้สึกยังไง ดีใจกับน้องไหม
ก็ดีใจสิคะ
เอ
เอ
อดีใจกับงานแต่งของเจ๊เล็ก
อ เจเล็ก
โอเค
โอเค
ครับ
เอาถ่ายบอลนั่นเดี๋ยวไม่ถ่าย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ไอ้จะฟอกไปเด้อจะฟอกไปเด้อ เดี๋ยวน้ำเปล่าเดี๋ยวน้ำน้ำเปล่า เอาแก้วเมื่อกี้ไปแทนแก้วน้ำเย็นไหมเห็นไหม นี่เอาน้ำเย็นนี่